รู้ลึกวงการบันเทิงก่อนใคร เจาะทุกประเด็นข่าวร้อนกับ SMS ข่าวบันเทิง New Plus สมัครวันนี้ใช้ฟรี 15 วัน
ตุ้ยวันนี้มาร้องเพลงเป็นไงบ้างเล่าเลยค่ะ
สนุกสนานครับผมก็โอเคครับก็เป็นปรากฏการณ์ใหม่ที่ได้เจอกับเหล่าบรรดา นางเอกสวยๆครับผมแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้ร้องเพลงอีเวนต์แบบว่าดูค่อนข้างจะยิ่งใหญ่
เพลงร้องยากไหมคะซ้อมนานไหมเอ่ยงานนี้
ก็ประมาณ2 อาทิตย์ครับประมาณอาทิตย์2 อาทิตย์ครับ
แล้วหลายภาษาวันนี้เลย
วันนี้ละ3 ภาคครับแต่จริงๆเพลงนี้ก็คือได้ยินอยู่แล้วก็พี่เบิร์ดเนาะนะฮะก็สนุกครับสนุกดี
เออ
ซ้อมกันนานไหมคะ
ก็ประมาณ2 อาทิตย์นี้ครับเมื่อกี้ตอบประมาณ2
เออ
อาทิตย์
เออต้องปกติพูดภาษาได้กี่ภาษาคะประเทศไทยเนี่ย
พูดแบบว่ากรุบกริบครับขำๆไม่ได้ว่าพูดได้เลยอย่างเงี้ยฮะก็เล่นๆขำๆไม่ได้ว่าเป็นภาษา
สาวๆที่มาร่วมแจมวันนี้ค่ะ
ครับเพลิดเพลินครับน่ารักดีฮะก็สนุกแล้วก็อย่างกับน้องกุญแจซอนก็ไม่ได้เจอกันนานอย่างเงี้ยฮะก็ได้เจอกันนะฮะแล้วก็พี่เมย์หรือว่าคุณใหม่นะครับก็คือได้เคยได้ร่วมงานกันอยู่บ้าง
แล้วผลงานด้านอื่นบ้างคะตุ้ย
ตอนนี้ก็มีขุนศึกครับอย่างเดียวครับผมซึ่งก็กำลังถ่ายทำอยู่ครับตอนนี้ก็เริ่มเปิดกล้องแล้วครับผมก็คงจะหายไปพักหนึ่งฮะแต่ละคร on air ก็ น่าจะมีวันประมาณสิ้นเดือนนี้ฮะนายสุดซ่าข้าสุดแสบครับ
เห็นว่า
เป็นยัง
ตุ้ยสัญญาจะหมดแล้วก็เลยหันไปรับแต่ละครทิ้งงานเพลงไปเลยอ่ะ
จริงๆมันจริงๆช่วงสิ้นปีนะครับก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงครับแต่เดี๋ยวขึ้นอยู่กับ การพูดคุยกับผู้ใหญ่ก่อนว่าจะให้ไปในทิศทางไหนแต่เดี๋ยวมีอะไรเปลี่ยนแปลงผมจะเดี๋ยวแจ้งพี่ๆแน่นอน
มีแนวโน้มจะไปอยู่ช่องสามเลยไหมคะเพราะแสดงกับ
ช่อง3จริงผมอยู่มาตั้งแต่แรกแล้วครับผมซึ่งก็อยู่โดยที่ค่ายเพลงของผมเซ็นกับช่องนะฮะก็เดี๋ยวต้องลองคุยกันว่าจะเป็นยังไงกัน
ตอนนี้กับช่องสามเหลือกี่ปีอะคะที่เซ็นไป
จริงๆมันเซ็นอยู่เรื่อยๆครับ2 ปี2 ปีต่อไปเรื่อยจนตอนนี้5 ปีแล้วแล้วก็ ก็ในถ้าเกิดในเรื่องของสัญญาต่อไปก็ต้องพูดคุยกันก่อน
AF นี่หมดเมื่อไหร่นะคะ
สิ้นปีนี้ครับ
สิ้นปีมีเวลาคิดอีกนาน
ก็ประมาณตุลาพฤศจิกาประมาณนี้
ปกติถ้าสมมติว่าจะหมดนี่เขาเรียกไปก่อนหรอหรือว่าเรียกไปวันหมดคะ
ก็จะคุยกันก่อนแหละครับผมซึ่งก็ช่วงด้วยความที่ช่วงนี้ก็เพิ่งเปิดกล้องขุนศึกด้วยก็จะไม่ค่อยได้อยู่กรุงเทพก็จะไปต่างจังหวัดตลอดก็ถ้าเกิดมีช่วงว่างอย่างกับวันนี้ก็ดันมีงานอะไรเงี้ยฮะซึ่งก็ต้องโทรนัดกัน
มีช่องอื่นมาทาบทามหรือไหมครับ
คงไม่นะพี่เพราะว่าก็รับใช้ช่อง3มานานแล้วอะครับผม ก็อยู่รับใช้ต่อไปดีกว่า
พอหมดปีนี้แล้วก็อยู่ช่องเดิมไม่ไปไหน
ก็คงไม่ไปช่องอื่นฮะ
แต่ว่าเรื่องเพลงเรื่องอะไรก็ไม่อาจจะไม่กับ AF
เพลงก็คงไม่ได้ทิ้งครับแต่ก็ต้องรอดูอย่างที่บอกว่าทุกๆอย่างก็ อยู่ที่ความเหมาะสมแล้วก็ระยะเวลาก็โอกาสครับที่จะเป็นยังไงต่อไป
ยังไม่ทันหมดเลยสัญญาข่าวมันออกมาแสดงว่ามันมีไปคุยกับคุณสมรักแล้วหรือว่าอะไรคะ
ก็จริงๆจริงๆผมก็ได้พบผู้ใหญ่ทางช่องบ้างแหละครับแต่จริงๆก็พบในรูปแบบการสวัสดีปีใหม่บ้างอะไรบ้างเงี้ยฮะซึ่งก็ไม่ได้ว่าเจาะจงถึงเรื่องสัญญาเพราะมันก็ยังไม่ถึงเวลาฮะซึ่งก็เพราะถ้าเกิดมันถึงเวลาปุ๊บไม่ต้องกลัวครับเดี๋ยวบอก
ประ เมื่อไหร่ถึงจะสามารถกะเกณฑ์ได้
ประมาณตุลาพฤศจิกาเนี่ยคงได้มีการพูดคุยกัน
ช่องสามนี่เขาเสนอเป็นเงินอะไรให้บ้างไหมคะ
อย่างที่บอกฮะต้องคุยกันก่อนนะว่ายังไง
มีปัญหาข่าวว่าคนจับตามองมีปัญหาอะไรกับ AF หรืออะไรไหม
อ๋อไม่ทุกอย่าง ยังโอเคแล้วก็น่ารักเหมือนเดิมเพราะว่าเหล่าบรรดาพี่ๆทีมงานเองก็อยู่ด้วยกันมาตั้ง5 ปีแล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ลืมตาอ้าปากมาได้ทุกวันนี้ก็คือ AF นี่แหละแล้วก็ที่สำคัญเหล่าบรรดาผู้จัดละครช่อง3ทุกๆท่านนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือผู้ใหญ่ทางช่อง3นี่ก็สำคัญหมดเลยครับซึ่งก็ เราก็ รู้ซึ้งถึงบุญคุณและโอกาสดีๆที่เราได้รับมาตลอด5 ปีอยู่แล้วนะฮะก็ไม่ได้มีปัญหากับใคร5 ปีก็ทำงานตามหน้าที่แล้วก็ตามที่ผู้ใหญ่ได้ รับมอบหมายให้เราแค่นั้น
บอกว่าที่ช่องสามอยากได้เป็นเพราะว่าตุ้ยเล่นเรื่องไหนก็ดังรู้สึกไงบ้างคะ
โอ้ย ผมว่าน่าจะเป็นช่วงจังหวะมากกว่าไม่ได้ว่าจะเรื่องไหนดังหรืออะไรหรอกแค่มีโอกาสได้เล่นละครอยู่เรื่อยๆก็โอเคแล้วครับ
ผลศึกนี้เล่นกับใครเล่นเป็นอะไรคะ
ก็ถ้าหลักๆก็จะมีพี่อ้ำกับพี่น็อตแล้วก็พลอยเชอร์มานแล้วก็พี่เบนซ์ซึ่งดาราครับข้างมากฮะซึ่งก็ผมจะคู่กับนางเอกใหม่ฮะซึ่ง ก็เดี๋ยวรอดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าคู่มันเยอะมากอะละครมันฟอร์มยักษ์ฮะครับ
เรื่องหัวใจบ้าง
อัปเดตหัวใจนิดนึงตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
ก็เช่นเคยครับถ้าจะบอกว่าไม่มีมันก็กระไรอยู่เนาะซึ่งก็มันก็มีแหมแบบมีแหละครับแต่ก็คือผมไม่ได้มีคนในวงการบันเทิงแล้วก็ ส่วนใหญ่ก็จริงๆอะผมมีก่อนพี่ๆจะมาถามอีกแต่ผมมีแล้วก็เลิกไปเลิกไปแล้วก็มีซึ่งที่ไม่อยากเปิดเผยก็เพราะด้วยความอย่างนี้แหละอะไรมันก็ไม่แน่นอนนะซึ่งผมไม่ใช่เป็นคนที่ชอบมาเปิดเผยถ้าเกิดว่ามันชัวร์ปุ๊บก็เดี๋ยวค่อยมาบอกดีกว่า
นี่ขอ
มีแค่ในวงการเหรอเอ้ยมีแค่นอกวงการนะคะ
เจ้าวงการ
ในวงการผมไม่ได้ยุ่งไม่ได้อะไรส่วนใหญ่จะเป็นเพื่อนกันมากกว่า
ที่มีข่าวกับหยาดนะคะตุ้ย
กับหยานี่เป็นอะไรที่ก็เหมือนกับนางเอกหลายๆคนที่ผมได้ร่วมงานด้วย ถ้าเกิดผมไม่ได้มีความสนิทสนมผมก็จะทำงานยากเพราะว่าแต่ละเรื่องมันก็จะมีฉากกุ๊กกิ๊กอยู่ตลอดเวลาคนที่เขินมากที่สุดคือตัวผมนะ <laughs> ผมก็เลยต้องพยายามแบบ ทำให้สนิทกันมากที่สุดจริงๆนางเอกทุกๆคนก็ส่วนใหญ่จะเป็นรุ่นน้องหมดเลยฮะก็เป็นน้องๆที่น่ารักทุกๆคนฮะเจอล่าสุดเจอกันที่งานช่องก็ยังทักทายกันสนุกสนานแล้วก็เจอย้อนจนไปถึงนางเอกแรกๆที่เราเล่นด้วยเลยอย่างเงี้ยซึ่งก็ อะไรที่มันเป็นเพื่อนหรือเป็นพี่น้องผมว่ามันคุยกันยาวกว่ายิ่งอยู่ในวงการบันเทิงมันแคบด้วยฮะครับผม
ว่าข่าวมันออกมาได้ไงเป็นเพราะเราไปเดินอะไรกับเขาหรือ
ไม่ได้ไปไหนกันแล้วฮะแล้วก็มันเกิดขึ้นจากที่ในกองแซวกันเล่นแหละฮะซึ่งจริงๆมันไม่ได้มีอะไรในกอไผ่เหมือนกับที่ทุกๆเรื่องผมมักจะโดนแซวกับนางเอกทุกๆคนอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆมันก็ไม่มี
เป็นเพราะเราเข้าไปอยู่กับเขาในกองบ่อยๆคุยกันสนิท
มันอยู่ในกองมันต้องอยู่ด้วยกันอยู่แล้ว <laughs> ซึ่งก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษ
เขาบอกมีบีบีด้วยอะไรอย่างเงี้ย
มีโทร ก็จริงๆผมมีเบอร์นางเอกเกือบหลายคนเลยนะยิ่งนะตอนนี้อย่างวันนี้ล่าสุดไปเจอน้องกุ๊บกิ๊บก็ยังแลกเบอร์แลกพินกันซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอ่ะมันเป็นเรื่องธรรมดาที่มีเบอร์กันไว้อนาคตก็เราก็ต้องได้เจอกันอีกได้วนเจอกันอีกอย่างครับถ่ายนายสุดซ่าข้าสุดแสบจบไปก็ได้มาวนเจอโดนัทอีกได้วนเจอกุ๊บกิ๊บอีกก็เป็นอะไรที่ อย่างที่บอกว่าวงการมันแคบ
จะมีไปกินข้าวดูหนังอะไรกันไหมครับ
ไม่มี
ไม่มีครับไม่มี
หวานมีไหมคะหวานหวานกับหยาดเนี่ย
หวานเลยเหรอ
คุยแบบเขาบอกว่าเขาแซวกันว่าตุ้ยขี้อ้อนหวานพูดจาไพเร
นะฮะซึ่งจริงๆมันคงเป็นพื้นฐานนิสัยของผมที่ผมมักจะหวาน เขาเรียกอะไรปากหวานเพื่อให้เกิดความสนิทกันมากขึ้นซึ่งจริงๆมันไม่ได้มี อะไรที่จะแปลกไปในเรื่องของชู้สาว
ตุ้ยคะขออนุญาตถามข่าวมันมีข่าวว่าเขาจับ นักค้ายาโคเคนเป็นผู้หญิงแล้วทีนี้เขาแบบโบยมาแบบว่านักร้องต่อก็แบบไปซื้ออะไรอย่างเงี้ยใช่
ต่อ โคเคนนะฮะ
โอเคค่ะ
โคเคนเลยเหรอ โอ้ยเป็นข่าวที่แปลกๆนะแต่บอกตรงว่าผมไม่ค่อยได้เสพข่าวอยู่บ่อยๆหรอกเพราะตั้งแต่พอเริ่มเข้าวงการบันเทิงมาแล้วพอข่าวบางข่าวมันไม่ค่อยดีอย่างเงี้ยผมก็ตัดปัญหาด้วยการไม่ค่อยอ่านเลยถ้าเกิดว่าไม่มีใครพูดถึงหรือว่าไม่โดนพี่ๆมาถามอย่างเงี้ยซึ่งผมก็ไม่เคยได้ยินเลยนะถ้าเกิดจะบอกว่าผมเล่นยาหรือเปล่าอยู่มา5 ปีแล้วพี่โตแล้วแก่แล้วผมมีสมองพอผมคงไม่มาเล่นยาแล้ว
เวลาเขามีข่าวอักษรย่อนี่กลัวพาดพิงคิดว่าเป็นเราอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ
ก็มันก็อยู่ที่ตัวเราฮะถ้าเกิดเราทำอะไรเราก็รู้อยู่แก่ใจแต่ผมไม่ได้ทำอะไรผมก็เฉยๆ
ขออนุญาตถามอีกค่ะปกติตุ้ยเที่ยวพวกแถวผับทองหล่ออะไรพวกนี้
อะไรอย่างนี้บ่อยไหม
ทองหล่อน้อยมากนะเพราะผมไม่ค่อยไปผับในเมืองนะถ้าเกิดคิดจะดื่มขึ้นมาผมก็กลัวด่านตำรวจอ่ะผมก็จะไม่ค่อยไปกลางเมือง
รู้สึกไงบ้างมีข่าวนี้ออกมารู้สึกนอยๆไหมคะ
ก็เนี่ยเพิ่งได้ยินเนี่ยก็งงๆกันฮะก็มันก็เป็นเรื่องธรรมดาแหละฮะเพราะถ้าเกิดเขาเจาะจงชื่อมาก็คงจะเป็นอะไรที่มันง่ายถูกป่ะฮะถ้าเกิดชื่อตอมาก็หลายตออ่ะก็ว่ากันไป
โอเคว่ายืนยันว่าไม่ใช่เราแน่นอน
แต่มั่นใจว่าไม่ใช่ต่อตุย
ไม่ครับไม่มี
ยืนยันว่าไม่ใช่ตอตุย
แน่ๆไม่มีแน่ๆ